แป้งวานิลา
โอเคนะครับ
ไปไหม โอเคนะ
ครับ
แป๊บนึงรอทีวีภูก่อน
แป๊บนึงนะ
นกรอนานแล้วนะคะทีวีภู
มาชิมผลงานของพวกเราหน่อยค่ะ
มุ อ้าว
มีส่วนร่วมด้วยมันอร่อยมากเลยค่ะ
อ่าโอเค
ให้เกียรติในการ
โอเคนะครับไปนะครับ
โอเคอาเคนคะไม่สบายเป็นไรคะ
ครับป่วยเป็นยังไงครับ
ลมราดวานิลาลงไปในนี้ได้นะคะเดี๋ยวหยิบช้อนให้ค่ะ
ป่วยครับผมก็เหมือนบินช่วงนี้บินบ่อยครับแล้วเป็นภูมิแพ้ด้วย
ราดวานิลาก่อนเลยค่ะ
อากาศ
อากาศเปลี่ยนครับก็เลยป่วยครับผม
แต่เราจะได้มีส่วนร่วมในการทำด้วยว่าถ้วยนี้เป็น
อืมไปหาหมอมาหรือยังคะ
มีได้เออ
ยังเลยครับก็ยังไม่มีเวลาเลยฮะก็ซื้อยามากินอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เป็นเพราะเรารับงานหนักหรือเปล่าครับทำให้แบบช่วงนี้ป่วย
ก็ ถ้าทำงานปกติในกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ปกติชอบทานไหมคะ apple crumble
อืมอืม
ครับแต่
อืม
นี่อาจจะเป็นเพราะบินด้วยนะครับ
อืมกลัวไหมคะว่าจะ
อากาศ
ถ้าอย่างนั้นต้องลองชิม
ทรุดถึงขนาดต้องนอนอะไรอย่างงี้
โรงพยาบาล
จริงๆไม่ชอบไม่อยากนอนครับไม่อยากนอนไม่ชอบโรงพยาบาลแล้ว
อืม อืมอืม
ได้
ก็
อืมอืมอืม
ค่ะวิกกี้ทานให้หมดเลย
ไม่ชอบเข็มฉีดยาครับ
อืมอืมแต่ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงใช่ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็ขอให้มันไม่ร้ายแรงไปกว่านี้ครับผมครับ
มีใครซื้อยามาฝากดูแล
อืม
ก็ปกติครับก็ซื้อเองฮะ
ค่ะอร่อยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
อืมอืมอ่ะถามถึงแรงเงาบ้างเป็นไง
ครับ
คุณโอมนะคะขอบคุณ
คะแรงเหลือเกิน
โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็
ค่ะ เอาละค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวจอยจะยกถ้วยนี้ให้อาจารย์นะคะเดี๋ยวเอา
ต่อไปมันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆ
ช้อนใส่ให้เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วกันครับ
เล็งไว้นานแล้ว
ผมกระแสใน Facebook บอกว่าอยากสาวๆบอกว่าอยากมีผู้ชายแบบวิกิตสักคนอะไรอย่างนี้
อืม อืม
โอ้วีกิจนี่เป็นผู้ชายที่ดีมากครับ
ขออนุญาตมาที่ เมนู
อ่า
ผู้ชายที่ดีดีมากจริงๆครับ
ถัดไปนะคะกับ
อืม
ผมก็
สลัดปลาคอสค่ะส่วนผสมค่ะเชฟมีอะไร
น่าจะหายากนิดนึง
อืมใกล้เคียงตัวเองไหมคะ
บ้างคะ
ใช่ไหม
ไม่ใกล้ครับผมไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่
<laughs> ทำไมเราไม่เรายังไงอะ
คือผมก็ มันก็มีมุมที่ดีของแต่ละคนนะครับ
อืมอืมอืม
ครับ
แต่วีกิจเนี่ยอาจจะดีดีเยอะ
อืมอืม
ใช่ทุกคนก็มีดีมีแย่
คืออะไร
อืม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 แต่ว่าเรื่องนี้
ครับผม
feedback รอบข้างดีมากเลยใช่ไหมคะ
ดีครับดีครับก็
ค่ะ
รู้สึกว่าก็มีคนรู้จักเราเยอะขึ้นครับ
อืม อืมอืมถ้าถึง
ก็เรียกชื่อ
เออใช่เดี๋ยวนี้ก็ไปที่ไหนก็เขาจะเรียกวีกิจแล้วเดี๋ยวนี้
อืมอืมอืมถามถึงรายการ Tonight Show นิดนึงที่พี่ๆเขาแซวเราแบบแซวว่าเออเราเป็นตัวถ่วงนี้เราวันนั้นเรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็คือสามารถหาซื้อได้ตาม
ไม่ครับก็จริงๆพี่เขาแซวกันเล่นๆแหละครับ
อืมอืม
ครับ
อืมอืมอืม
ก็ ว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ช่วยช่วยกันทำงานมากกว่า
ค่ะ มาค่ะคุณ
อืมอืม
ฮะ
วิกกี้
อืม
เพราะพี่ๆเขาช่วยเราเยอะมากๆเลย
เดี๋ยวเมนูต่อไปคุณวิกกี้ก็จะเป็นคนทำ
ไม่ได้
มันมี
ด้วย
มีน้อยใจอะไรอย่างนี้
คนคิดว่าเออมีคนคิดว่าเอาเรื่องจริงมาพูดหรือเปล่า
เรานะคะเป็นเมนูเพื่อ
ไม่
อะไรอย่างงี้
สุขภาพด้วย
น้อยใจครับเพราะว่า เหมือนที่เราทำงานได้ดีขนาดเนี้ยก็เพราะพวกพี่ๆแหละครับที่เขาช่วยเรา
อืมอืม อืมอืม อืมทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าพี่เจนนี่ก็รู้สึกแบบเอ๊ะเราเป็นตัวแรกๆเลยอะตอนนั้น
เรามีอีกส่วนหนึ่งก็
ตอนที่มีข่าวออกมา
เออ
เดี๋ยวเชฟ
มันทำให้เราตอกย้ำไหมคะว่าเอ้ยเราเป็นอย่างนั้น
พี่ชายกับวิก
ไม่
จริง
กี้นิดนึงนะคะกับการทำอาหาร
ก็ไม่ว่าคนจะยังไงแต่ผมก็รู้สึกตัวเองเหมือนกันครับว่าแรกๆเนี่ยมัน
ๆอืมอืม
ปกติ
ยากยอมรับเลย
อืมอืมอืม
อาหารคาวแบบนี้ใครเข้าครัว
ว่าบท มันยากมากสำหรับผมครับ
อืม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 
คะในการทำ พี่ชาย
ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดครับก็
เมนูอะไรคะที่ทำให้วิกกี้บ่อยที่สุด
อืม
ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อืมเหมือนเขาพูดแค่ว่าขนาดเราไม่มีบทพูดยังเทคเลยเออ
ใช่มันยากครับมันยากจริงๆ
อืมอืม
ไปทำทรงใช่ไหมอ่ะ
บางทีเนี่ย คือเราต้องมีสมาธิแบบมากๆเลยพี่มันก็
เดิมๆไม่ได้ดีขึ้นเลยคือเป็นคนรักเดียวใจเดียวชอบแบบไหนก็ชอบแบบนั้น
คือพี่เติมเขาอยากให้ทุกตัวละครมีความหมาย
อืมอืมอืม
ครับ
ทุกฉากที่ออกมาแบบไม่ใช่ออกมาแค่ยืนเฉยๆหรือว่า
คือเมนูอะไร
อืม
ออกมาเพื่อแบบ มีบทอะไรเงี้ยออก
จริงเหรอ
อืม
มาถึงไม่เห็นเราก็ต้องเล่นต้องส่งให้
คือผัดกะเพราบ่อยที่สุด
อืมอืม
ทุกคน
กะเพรา
อืม
ที่เล่นกับเราด้วย
ไก่
ครับ
แต่เราก็ยอมรับใช่ไหมคะว่านิดนึง
กะเพราหมู ไข่ดาวให้หักยอมมากเลยเนาะ
ครับก็ ยอมรับครับเพราะพวกพี่ๆเขาเก่งมากๆเรา
อืม
อืมอืมอืม
ก็ยอมรับว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อุ้ยเหมาะกับลูกนี้เลยเนาะผัดกะเพราเนี่ยเหมาะมาก
ก็ต้อง ฝึกต่อไปเรื่อยๆครับผม
อืมไม่
อันนี้เคนจะกดดันนะครับกับการถ้าจะมีติดต่อมาบทพระเอกในเรื่องต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็ดีครับก็ดีครับก็ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือของเราไปเรื่อยๆครับผมก็ได้เจอ
อืม
อืม
อ่า
คนที่เขาเก่งๆไปเรื่อยๆเราก็
อืมอืม
แต่ว่าเดี๋ยวจอยทำแทนพี่ชายกับวิกกี้
พยายาม ห่างจากเขาไปแล้วกัน
อืมอืมไม่ท้อเนาะ
ละกัน เมนูนี้เพราะว่าปกติกี้ก็ทานผัดกะเพราไงอันนี้อาจจะไฮโซเกินไป
อะไรนะอีกรอบ
ให้ปลาคอกับเบคอนยังไง เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวฝีมือจอยทานนะคะยังไงเดี๋ยวเชิญพี่ชายกับวิกกี้ไปสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนละกันนะคะ
ก็อย่างที่บอกครับ ก็ทำการบ้านเยอะๆครับแล้วก็ มีพวกพี่ๆที่ช่วยด้วยพี่เติมด้วยครับผม
ครับ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวอันนี้จะทำ
ก็ทุกคนก็คอยเป็นกำลังใจให้ครับก็
อืม
อืม
วิธีการทำคือยังไงคะเชฟ
อาจจะไม่ได้เป็นตัวถ่วงอย่างที่เขาบอกอะไรเงี้ย
อืมอืม
มีใครแอบบ่นเราบ้างไหมคะนิดนึงที่ในกองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ กระเทียมด้วยนะคะทุกอย่างเลย
ก็ ไม่มีนะ ก็เขาก็จะแบบ
สัมภาษณ์ก็ได้จ้ะ
อยากให้เราให้ได้ดีๆอ่ะเขาก็พยายามแบบเค้นเราออกมาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้มีงานอีกเหรอ
ค่ะ
อืม
เคนล่าสุดมีกระแส
แล้วก็คนให้เข้ากัน
คู่จิ้น เคนกับพี่เวียมาอีกแล้ว
ใช่ครับผม
อืม
เป็นไงบ้าง
เป็นคู่จิ้นกันฮะ
<laughs> เราเป็นไงบ้างพอได้ยินกระแสนี้มา
ก็ไม่มีอะไรผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นยังไง
อืมอืมอืม
อ่า
ครับก็สนิทกันครับสนิทกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
อืม
ก็ถ่ายรูปกันเล่น
มีวันไหวกับพี่เวียงไหมคะ
<laughs> เจอบ่อยๆอะไรเงี้ย
ๆพี่เวียหวั่นไหวกับผมบ้างหรือเปล่า
มีแย่งทรงแย่งสาวกันบ้างไหมคะ
ก็คือปลาเราก็ปลาคอสคือสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
เอ อ ไม่นะ
อืม
คนละแนว
ผมอาจจะไปแย่งพี่เวียจากสาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ
เออ
เออรู้สึกไงที่แฟนคลับจับคู่เราคู่กัน
<laughs> ก็ตลกดีครับตลกดีจริงเราก็เป็นพี่น้องกันฮะ
อืม
ก็สนิทกันทำอะไรคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืมแต่ไม่มีเบี่ยงเบนแน่นอน
พี่ว่าพี่เวียเบี่ยงเบนไหมล่ะ
<laughs>
ก็ไม่หรอกพี่ไม่
อันนี้ปลาคอก็มีประโยชน์ยังไง
อยู่แล้ว
อืม
ครับ
คะเชฟ
โอเคนะ
จบแรงเงาจะมีเรื่องอื่นติดต่อมา
ถึงเลือกมาทำเมนูนี้
ต่อจ่อเลยไหมครับ
อันนี้ก็ต้องรอครับนี่ก็มีทางผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
อืมอืม
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วป่ะคะแรงเงา
เรียบร้อยแล้วครับเพิ่งปิดไปเมื่อ
อ๋อก็คือเนื้อจะนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว
อืมอืม
22 ตุลา
อืมเหมือนเรื่องนี้ดังมากจะจ่ออัพค่าตัวเลยไหมคะ
อืม
คงไม่รู้ฮะอันนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วกันครับผมครับ
อืม
เหลืออีกเยอะไหมคะกับละครกับแรงเงาเนี่ย
ค่ะอ๋อก็คือปลาคอใช่ไหมคะ
อันนี้แรงเงา
นี่กลางๆหรือยัง
เพิ่งอ๋อว่าจะจบหรือยังฮะอันนี้
ก็คือซับ
อืม
ก็
น้ำออกก่อน
น่าจะกลางๆเลยมานิดนึงเลยกลางๆมานิดนึงครับ
อืมอืม แต่ถ่ายจบแล้วเนาะ
จะถ่ายจบแล้วครับ
แล้วธุรกิจร้านไวน์กับพี่ซีไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ
อันนี้ยังอยู่ในช่วงที่คุยครับผมตอนนี้ทุกอย่างมันก็ ทางพี่ๆเขายังคุยกันอยู่ด้วยอัน
จริงๆถ้าเกิดเราคลุกเราต้องใช้เวลา
ครับ
นี้มันก็ยัง
ในการทำแบบคลุกนานไหมคะ
ไม่มีอะไรที่ตอบได้แน่นอนครับ
อ่า
อืมโอเคเนาะอ่า
โอเคนะเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ